โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะ SPK หรือว่านัก YouTube โนหนึ่งหรือว่าวัยรุ่นชูเวดากองกับเกม Ganesha Fortune นะครับ เกมที่แล้วนะครับงบมา 15,000 นะครับผม ไปแตกมาโอ้โหกำไร 40,000 กว่านะครับมาต่อกันเลยที่เกมนี้นะผมจะยังไม่ถอนนะครับ bet 200น่าจะซื้อ feature ได้ bet 400น่าจะซื้อไม่ได้ปะ ไม้ 15,000 ครับรอบที่แล้วผมซื้อไม้ 7,500 นะผมต่อยอดจากคลิปที่แล้วเลยนะครับใครที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้วก็ไปดูนะเกม Lucky Neko นะครับผมมีงบมา 15,000 แล้วก็ซื้อไม้750นะครับ bet 100นะ ไปจนแตกนะครับซื้อจนแตกอะนะแตกมาได้มาประมาณ 40,000 กว่านะครับผมยังไม่ถอนนะครับผมก็มาต่อที่เกมนี้เลยนะครับยาวๆนะ วันนี้ก็อยู่กับกลุ่ม Lucky All Time เหมือนเดิมนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่ม Lucky All Time ก็ลิงก์ด้านใต้คลิปเลยนะ มีแชทไว้พูดคุยกับเพื่อนๆสมาชิกทุกคนแล้วก็ มีตารางเวลาแนะนำการเล่นด้วยนะครับผมแต่ว่ามันไม่ 100% นะแต่ว่าก็พอเป็นแนวทางดีกว่าเราไปงมเอาเองนะครับผม ก็เล่นตามตารางบ้างเล่นตามเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มบ้างนะครับ ก็ถือว่าดีเลยนะ ผมเสียไปเยอะครับวันนี้ เลยจัดไปเลย จัดลัคกี้เนโกะงบ 15,000 เติมไปเบิ่มๆมันขาดทุน <laughs> ขาดทุนไป10,000 กว่า มา จะเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งครับวันนี้ ไม้ละ 15,000 รัวๆ ตัดไป อุ้ยฟรีในฟรีฟรีในฟรีพี่ชายมันต้องแบบนั้น เชี่ยมาเฉย ฟรีในฟรีดอกนี้ต้องกำไรแล้วแหละถ้าขาดทุนนี่คือเฮี้ยจัดเลยนะบอกเลย อันนี้คือเฮี้ยจัดเลย ตอนแรกไปเล่นลัคกี้เนโกะก็เกือบไม่รอดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าพอได้กำไรมาแล้วแบบ คืนทุนอะใจชื้นอะ แต่อันนี้กะมาเอากำไรครับเพราะว่า วันนี้ผมเสียไปเยอะนะไม่บอกแล้วกันว่าเสียเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้มาขอคืนแล้วกัน โคตรหัวร้อนนะครับ เรามีงบมาที่ 50,000 กว่านะตอนแรกอุ๊ยดอกนี้ว่ายังไงซิคูณ10 24ปั๊บ 12,000 โอเค เข้าทุนละ 15,000 16,000 อีก9หมุนครับ ยาวๆไม้เนี้ยยาวๆผมบอกเลยกำไรแน่นอนเพราะว่ากำไรมาละ1,000 สวย สวย ผมจะบอกแบบคร่าวๆแล้วกันนะวันนี้ก็ จบไปเกือบ 100K ครับ คืออันนี้หมายถึงเสียนะ เสียไปเกือบแสนนะครับผม <laughs> เสียไปเกือบแสนเหมือนกันนะแต่ว่าก็ได้คืนมาแล้วนะครับ พอได้คืนมาแล้ว จากคลิปที่แล้วเลยใครยังไม่ดูคลิปที่แล้วไปดูนะครับผมปั้นต่อจากคลิปนั้นเลยนะเนี่ย มาดูกันว่าเราจะไปจบกันที่เท่าไหร่นะวันนี้นะ อาจจะหมดดากก็ได้ดูทรงแหละ <laughs> หมดดากนี่เหี้ยจัดเลยนะ ที่ทำมาทั้งหมดนี่ ล่มนะบอกเลย 25,000 แล้วครับอีก3หมุน มับ ฮิว วาย2ตัวเบิ่มเบิ่มแบบนี้ยังไงสีพี่ชาย บึ๊บ 6,200 เข้าให้ครับ เฟี้ยวๆไปดิโอ้ยนึกว่าจะมีคอมโบต่อ ไหลไป สุดท้าย คืออ้ายเจ็บวืดไป โอเค 35,000 ครับ กำไรมาแล้วประมาณ 10,000 นะครับ มันซื้อได้สูงสุดแค่เป็น200เป็น400ซื้อไม่ได้นะผมจะซื้อไปจนกว่ามันจะแตกแล้วแหละซื้อไปเรื่อยๆนะครับ มาดิจะพาขึ้นแสนวันนี้ <laughs> ปั้นจาก 15,000 นะครับมาดูดิว่าเราจะขึ้นแสนได้หรือเปล่า จะขึ้นแสนได้นี่กูอ้าว ทั้งคืนทุนทั้งกำไรอะบอกเลย แต่ว่าวันนี้เล่นจนคืนทุนได้แล้วแหละจากลัคกี้เนโกะ แต่อันเนี้ยถ้าเราเสียหมดก็คือที่ผมทำมาได้ทุนคืนเนี่ยก็คือหมดนะถ้าหมด 50,000 นี้นะ ใครที่อยากเห็นผมเล่น ทุนสูงอย่างนี้นะครับกดไลค์มาเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจัดให้ จะให้ขาโหดได้กลับมาอุ้ยฟรีได้ฟรีอีกแล้วพี่ชาย เฮ้ย ทำเป็นเล่นฟรีในฟรี2รอบแล้วนะ โอ้มันเข้าง่ายขนาดนี้เลยวะเนี่ยทำจริง <laughs> โอ้โห ไม่มีตัวคงตัวคูณมาเลยวะเพื่อน ก็หน่อยดีเจมาดิช่อง3ละ ยากว่ะอุ๊ยสุ่มในตัวเดียวกันที10โอ้อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ตัวแพงมั้งหน้าดอกไม้ โอ้โห ดอกไม้ไม่มาวะ 1,600อยู่ช่วงแรกโอเคเจ เอาหมดเลยตอนเนี้ยเล็กๆน้อยๆเอาหมดอะ เอาดีเอาดี เอาดี ก็สำหรับใครนะครับที่เข้ามารับชมช่องผมครั้งแรกผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับหรือใครที่เข้ามารับชมหลายรอบแล้วนะครับยังไม่กดติดตามผมก็ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ด้วยนะถ้าหากชอบคลิปนี้กันนะครับผม10ช่องแรก โบบะโบบะ เฮ้ยสั่นนานไปเปล่า อีก2หมุนดอกไม้ต่อสวยงาม ยังตามทุนอยู่เลยเนี่ยซื้อไป 15,000 ได้มา 13,000 เนี่ยตอนนี้ สุ่มได้คิวดิเหมือนกันคิว โหนี่อีกแล้วโอเคได้ดอกไม้ A ช่องแรก ดอกนี้ไม่เท่าไหร่แต่ก็พอได้ 4,800 โอเคกำไรครับ กำไรมา 4,000 กำไรมา 5,000 อีกรอบเดียวรอบสุดท้ายมา เอาอีกดิ <laughs> วืด ดอกสุดท้ายแม่งชอบวืดเว้ยเป็นที่อะไรไม่รู้ จัดต่อเลยจะแสนแล้วครับจะแสนแล้วพี่ชาย ไอ้เหี้ยเล่นมาจาก 15,000 จากเกมลัคกี้เนโกะ 15,000 เท่านั้นนะโอ้โห พอกลับมาเล่นทุนสูงเหมือนตอนไลฟ์สดแม่งมันดีว่ะไอ้เหี้ย คือตอนไลฟ์สด เมื่อก่อนใครที่ติดตามผมตั้งแต่ช่วงแรกๆนะ ผมจะเล่นทุนโหดๆนะครับผมทุนประมาณ 10,000 ขึ้นอะไรเงี้ยโคตรมันบอกเลย เหลืออยู่600แม่งปั้นกลับขึ้นไปแบบ 60,000 70,000 อ่ะโคตรมันนะใครที่ติดตามช่วงแรกๆก็จะจำผมได้นะครับ นี่ผมก็กลับมาละเพราะว่าเสียเยอะนะผมก็เลยเล่นทุนสูงแม่งเลย โมโห แม่งไม่ได้สักที ยาวๆไปบอกเลยเล่นทุนสูงมันครับผมบอกเลยโคตรมันอ่ะ คิวสุ่มได้คิวไม่ก็เค <laughs> โอ้ยอะไรวะเนี่ยถามจริง เมื่อกี้ยังสวยแม่งโอ้โห สุ่มได้คนละตัวเฉยเลย ขาดทุนไป 5,000 ครับไม่เป็นไรนะโดยรวมเราก็ได้กำไรอยู่นะครับ กำไรอยู่ 10,000 นะตอนนี้ แต่ว่าเราก็ใช้กำไรนั้นซื้อแล้วตอนนี้ <laughs> อะไร ไปลุย เอาจนกว่าจะแตกวันนี้ ไม่ถึงแสนไม่เลิกอะมาดิ มันก็เราแค่นั้นแหละเคช่องแรก10ช่อง2โอ้เพื่อน เจดำเกิน <coughs> เจสวย 3,200 ย้ำกันอีกรอบนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่ม Lucky All Time นะครับผมก็ลิงก์ด้านใต้คลิปเลยนะ ในกลุ่มเขามีตารางให้ดูโอ้โห 5,000 ซัด เอาดิ ในกลุ่มก็มีเวลาแนะนำนะครับว่าเกมนี้ควรเล่นเวลาไหนอะไรประมาณนี้ครับผมก็เล่นตามตารางบ้างนะเล่นตามคนในกลุ่มบ้างนะเพราะมันมีกลุ่มแชทไง เขาก็แคปมาลงกันว่าเขาแตกเกมไหนผมก็ไปตามเขานะบางทีนะก็แตกเหมือนกันนะครับผม ทำเป็นเล่นไปนะ โอเคเท่าทุนละอีก4หมุนครับ 12,000 แน่นๆว่ะ เท่าทุนละกำไรมาละ1,000ไม้นี้อุ้ยวาย2ตัวอย่างนี้ว่ายังไงพี่ชาย โอ้โหได้แต่คิวโอ้ ไม่มีสัญลักษณ์อื่นนี่มันแพงกว่านี้เลยวะเพื่อน <coughs> โอ้โหเอาสักหน่อยดิพี่ชายอีก2หมุนเนี่ย เอาสักหน่อยดิ โอ้โหดอกสุดท้ายครับ วืดทุกดอกดอกสุดท้ายเป็นไรวะเนี่ย กำไร 3,000 โอ้ เกินอีก 30,000 เนี่ยจะถึงแล้วเนี่ย100,000เนี่ยเพื่อน พันหมื่นนี่ถึงแสนเอาดิ โหสุ่ม4ตัว อุ๊ยไป2ตัวเคมาช่วงแรกเคมาช่วงแรกดอกนี้ว่ายังไงเพื่อน 23,000 เอาดีเอาดี ก็พอได้เล่นนะก็พอได้เล่นจะแสนแล้วพี่ชาย <laughs> ไอ้เชี่ยเอาดิ เฮ้ย มันมาจังวะมันมาจังวะเออ มันเป็นยังไงเกมเนี้ย เอาให้ลั่น เอาให้มันจำชื่อเราให้ได้นะ <laughs> ถอนให้แม่งแบบ จำชื่อเราได้อ่ะแค่นั้นแหละ อะไรดีเพื่อน เอช่อง3รอบสุดท้ายยังได้อยู่โหเมื่อกี้แม่ง 30,000 เป๊ะ อุ้ยเอาดิ เอช่อง3ดิ อุ้ยเอาดี 4,900 เพื่อน เคไปได้ช่องแรกอ่ะ อ๋อ นี่เกือบเป็น 35,000 ครับกำไร 25,000 ว่ะ เอาเรื่องจัดโอ้โหจะแสนแล้วพี่ชายจัดต่อ จัดต่อดีครับ จะแสนแล้วอีก10,000 เดียวเมื่อกี้ จะแสนแล้วนะพี่ชายอีกประมาณ 25,000 เอาหน่อยดิ อันนี้ 25,000 ถึงแสนจบเลยพอเลยเลิกเลย ตุ่มนานเกิน อุ้ยคิวทั้ง3สวยมา วาย3ตัวมา แพงๆอุ้ย ปึ๊บ แสน 170,000 โอ้ Holy shit man ไอ้สัส170,000โอ้โหแตกเยอะที่สุดแต่เล่นมาแล้วสัสมาดิ แตกเยอะเนี่ยโอ้โหเคยแตกเยอะที่สุดตั้งแต่เล่นมาแล้วครับดอกนี้ไอ้เชี่ย แผงอะไรแผงเคป่ะเมื่อกี้มองไม่ทัน ได้ดูเลยไอ้เชี่ย What the fuck ผมขออย่างเดียวเลยขอคนละหนึ่งติดตามขอคนละหนึ่งไลค์ให้ถึงสัก500ไลค์นะคลิปนี้นะ <laughs> ไอ้เหี้ยสะใจว่ะ โอ้ผมปั้นมาจาก 15,000นะใครที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้วนะเกมลัคกี้ในกล่องให้ย้อนไปดูก่อนมาดูคลิปนี้นะครับ จาก 15,000นะครับขึ้นมา 200,000 โอ้โห โอ้โหทั้งอยู่ได้ทั้งเดือนนะกูบอกเลยวันเนี้ย <laughs> โอ้โหเล่นทุนแพงมากเป็นอย่างนี้นี่เองความรู้สึก สงสัยต้องจัดทุนหนักๆแม่งอย่างนี้หลายๆรอบแล้วล่ะเพื่อน <laughs> โอ้โห 180,000นะครับน้องๆ <laughs> อ๋อ เลิกเหี้ยรออะไรอ่ะ <laughs> โอเคผมพอเลยแล้วกันนะครับกำไร 200,000นะเพราะว่าคลิปนี้ต้นทุนเรามา 57,000ประมาณนั้น จบพอ <laughs> โอเคครับก็ถ้าหากใครชอบที่นี่ลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ใครที่อยากเข้ากลุ่มก็ลิงก์นั้นใต้คลิปเลยไปละบ๊ายบาย <laughs> ไปถอนละกู <laughs>